สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับตา Hattha Channel นะคะ สวัสดีวันอังคารแห่งชาติ มาอีกแล้ววันอังคารแห่งชาติ วันนี้พากินตำซั่วค่ะ ตำซั่ว ตำมะละกอใส่ขนมจีนนั่นแหละ เดี๋ยวชิมไปก่อน ชิมมาเลยได้รอบนึงตอนตำ อันนี้แกมปลาหมึก ปีกปลาหมึกยักษ์ค่ะ หั่นมาแล้ว แล้วก็มีแรดิช ผักกรีนโอ๊กค่ะ จำชื่อได้แล้ววันนี้ มา ลุยเลย ตอนแรกว่าจะกินตำกุ้งสด แล้วกุ้งสดบ่มีจ้ะ มีแต่ปลาหมึกก็เลยเอาปลาหมึกมา มันบ่ค่อยแซ่บปานใดปลาหมึกอันเนี้ย มันจืดๆ ตังก็เลยบ่ค่อยมักกิน มา ลุยเลย ขอสลัด ใส่พริกแห้งหลายๆ มาเนี่ย หอม กัดระบบแบบ ระบบแฮ็กข้อมูลไว้ที่ทางรัฐ <laughs> บ่ผ่ามาจ้ะ ตั้งใจว่าเอามากัดแนวนี้แหละ มันแฮ่งแซ่บ กรอบ ระบบนี้กินได้ผู้เดียวเด้ <laughs> อย่าไปกินนำหมู่ มา มาลูก อ่ะ มาจ้ะ คนหมุนโต๊ะ ตำซั่วในอุดมคติตาลคือตำบักหุ่งใส่ข้าวปุ้น เอิ้นตำซั่ว แต่ว่าตาลไปเบิ่งคลิปพี่เพิ่นก็ตำข้าวปุ้นซื่อๆ จ้ะ ก็เอิ้นตำซั่ว ตำซั่ว บ่แม่นตำซั่ว ว้าย เผ็ดแล้ว พริกเทียม คลิปตัดฟึบฟับฟึบฟับเนี่ยนะคะ เพราะว่าหมาเมื่อกี้อยู่หลังกล้อง ลอดใต้โต๊ะมาอยู่ข้างหลัง พออยู่ข้างหลังแล้วอิงลอดกลับไป ก็เลยต้องหลีกทางให้ โอ้ อุ่นอัวแฮง <laughs> จักหน่อยสิมาอีก มันจะได้ตีกันโชว์กล้อง กินฮอดไสแล้ววะ ลืมแล้ว <laughs> อ๋อ ฮอดเผ็ด เผ็ด <laughs> กำลังเผ็ด พริกแห้งเป็นกำตันบึ้มลงเลย ไป แสบท้องยาวๆ เผ็ดแฮง ขอโทษนะบักพริก ที่เรามองข้ามเธอไปอยู่เด้ เราสบประมาทเธอเกินไป คิดว่ามันสิบ่เผ็ด ก็เลยใส่เต็มกาบเลย เผ็ด ตาย ย่านได้พักลงอยู่จ้ะ ยังบ่อิ่มเด้ กำลังแซ่บเลย แต่ว่ามันเผ็ดมาก มาค่ะ ผักแก้เผ็ดกับองุ่นแดง กำลังแซ่บๆ ว่าสิพากินแบบยาวๆ จักหน่อยบัดนี้ เผ็ดก่อน นี่นะ แก้เผ็ด องุ่นแดง เปรี้ยวคือเก่า เปรี้ยวมันก็เปรี้ยววะ มื้อนั้นซื้อสีม่วงก็เปรี้ยว กับน้ำปลาร้า โอ้ย ตาย ตาย มื้อหลังบ่เฮ็ดแบบนี้อีกแล้ว กำประมาณนี้จ้ะ แล้วบึ้มลงเลย บักพริกบอกมึงอย่าสิจื่อเด้ เดี๋ยวเผื่อเซาเผ็ดอาจจะได้กินต่อในคลิปเลย <laughs> หรือถ้ายังบ่เซาก็สิปิดคลิปก่อนแล้วก็เซาเผ็ดมามากินต่ออะ โอ้ย ปากชา ตาย เล็มคำน้อยๆ เอา อร่อยค่ะ แสบท้อง เดี๋ยวไปหานมกินกัน เจอกันคลิปหน้านะคะ ขออภัยในการกินไม่สมบูรณ์ เพราะว่าเผ็ดมากจ้ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ